มาเบิ่งวิธีการเอาแทรครถเกี่ยวเข้าครับผม โหเมื่อยเมื่อยเมื่อย นี่ครับ เอาลอกดึงครับ หาเหล็กมาไกล หาเหล็กมาไกลทั้งหลังรถเกี่ยวครับ ไกลไว้ แบบนี้ เอาลอกคล้องครับ แล้วก็ เสียกไปมัดกับแท็กครับผม แล้วก็ดึงลอก ดึงลอกเข้าครับ มันก็สิเข้าง่ายครับ แต่ว่าจะเริ่มยกตัวรถขึ้นน้ำนะครับ ว่ายกตัวรถขึ้นคุ้มดึงได้กับพวกเขานะครับ ถ้าไม่รถเก้าหาพัดกับใครอยู่ มันมีระบบยกตัวอัตโนมัติครับเฮาก็ยกขึ้นแล้วเฮาก็เอาเขาเอาเสาค้ำไว้ครับ คันหมู่ใดบ่มีระบบ ยกตัวขึ้นอัตโนมัติก็ใส่แม่แรงค้ำขึ้นครับ
เนี่ยเขาออกกันมา มันเต็มแล้ว
นี่ครับพากันเอาขึ้นสามคนครับ กับผมผู้หนึ่งแล้วก็สร้างสองคนครับ อันสองคนเพิ่นเพิ่งมานะครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมครับเพิ่นเพิ่งมาดอกครับนี่
ตำเบิงมวยเนาะ
เนี่ยเฮียบ่ออกนี่เฮียบ่ออกแสดงว่าได้เฮ็ดเวียกเลยนี่
ตำเบิงมวยเนาะ
<laughs> สำเบิ่งเบิ่งดีบ่ลุง
เบิ่งดีเลย เพิ่นเอาแล้วก็เอาก็จำว่าตีตีเขาแล้วก็ฟันศอก กอดกอดรัดแก้ว
เพิ่นเพิ่นมาซาพวกครับเพิ่นมาบ่ทันของหวานพากันกินของหวานสามคนพวกผม <laughs> เอาลอกดึงครับ มันก็ดึงเขาง่ายครับ
ทางไหนคือทางไหน ดีครับ
คันเอาขึ้นบ่เป็นแม่นสิบคนกับบ่เข้า ค่าเหล็กน้อยหนึ่งกับบ่เข้าครับ เคยแหละครับอยู่กลางทง บ่ฮู้จังหวะ พากันเอาตีนถีบจังไดกับบ่เข้ามันค่าเหล็กน้อยเดียวจังซี่นะครับ
แค่นี้
เทคนิคก็คือเอาลอกเอาลอกเป็นตัวดึงครับ เนี่ย ใส่ลอกให้เป็นประโยชน์ครับ หาเหล็กมากายทั้งหลังรถแบบนี้ครับ แล้วก็คล้อง คือวันบ่มีหม่องคล้องไหมครับเขาก็เอาเหล็กมากาย แล้วก็ เอาลอกคล้องแล้วก็ดึงครับ สิมไปทางไหนก็เวียงไปทางนั้นแหละครับ ไปทางใดก็ลอกคล้องทางนั้น นี่พากันเอาเข่าแล้วผมก็เลย ถ่ายคลิปให้เบิ่ง
บอกว่าเอาเสียกบอกว่าเสียกน้ำแดงมีเสียก
ครับต้องมีเสียกด้วย มีเสียกด้วย
เดี๋ยวมันก้า ลอกมันก็ว่าได้เสียกดึงเขาน้ำแต่แรงมันงัดเขาจะได้ก็เลย
<laughs> คันแม่นพอถ้าเฮายกล้อขึ้นแล้วครับยกแท็กขึ้นแล้วเขานี่ก็เอาเหล็กสอดใต้แท็กนะครับเหล็กนี่ เหล็กสอดใต้แท็กเพื่อหยังเพื่อว่าให้มันเลื่อนง่ายครับให้มัน เป็นลูกกลิ้งเห็นไหมครับเหล็ก เหล็กสอดอยู่ใต้แท็ก ให้มันเป็นลูกกลิ้งครับ แท็กสิได้เลื่อนง่ายๆนะครับมันสิบ่ฝืด มันสิมอนครับเอาตีนถีบเขาง่ายๆนะครับ
สูบมั่ง สูบดีตัว นี่สมุนไพรกรอบนะ นี่ต้นโพด
บัดนี้ก็สิใส่สกีครับ
ต่อยกันมันบ่มันค่อยมี
พอแท็กเขาแล้วก็ใส่สกีครับ สร้างเพิ่นเอา ถังลมมาอยู่ครับ
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อทางเลือก
<laughs>
เลือดก้นโค
รับซ่อมทั่วประเทศไทย
คันไหนหายคันนั้น
หายไปเลย
หายไปเลย ไม่ได้มาซ่อมอีก
สร้างผู้นี้ไปไกลบ่ได้นะ เป็นโรคโฮมซิกเป็นโรคคิดฮอดบ้าน ไปไกลบ่ได้ตัวสร้างผู้นี้ <laughs> ไปไกลเนี่ยจักหน่อยก็เอาแล้วคิดฮอดบ้านแล้วครับ
ไปบ้านแล้วก็ไปลำบาก
เอาเจ้านี่มันก็ยากมันโดน เจ้านี่มันแห้งว่าคือเห็ดโดน ให้เขาเตะเขาเตะเขาเลยมาหมุนหมุนหมุนเกี่ยวเลย
อย่าลืมมัน ก่อนจะเอาแท็กออกหรือแท็กเข้าอย่าลืมมัน ขัน ขันน็อตตัวตั้งแท็กนำด้วยครับย้อนย้อนก่อนนี่เพิ่นกำลังคึงตึงอยู่ครับ ว่าหันเพิ่นย้อนแล้วบัดนี้เพิ่นตึงครับตึงคืนครับ ให้มันตึงคือเก่า
ไปให้พอว่า
ไป
ไปเลยนี่นี่นี่
มันงานออกอย่างเงี้ย
ต้องผู้หนึ่งมาซอยงานแล้วป่ะ มันจังสิไปดี เดี๋ยวให้พ่อลองงัดก็ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อย
เนี่ยไป ให้นี่มองไปงานได้ไหม
เอาเหล็กเอาเหล็กงัดอัน ล้อน้ำเอาเหล็กงัดล้อน้ำครับเพื่อให้ เพื่อให้อัน อันโตตั้งแท็กนะสกรูโตตั้งแท็กนะ มันสิได้ บ่หนักครับมันหนักมันบ่หนักนะ คันเฮาซอยงัด ซอยงัดให้มันไปครับ ผู้หนึ่งก็กด ผู้หนึ่งก็กดให้อันตัวตั้งแท็กมัน
เอา
คอยคลายออกครับผู้งัดก็งัด
เดี๋ยวอัน
เอาตึงปานใดก็ได้ครับจังซี่
โซ่ใส่กันจะเจอใส่กัน
เอา อืม
เอาตึงปานใดก็ได้ครับแบบนี้
เออเอาเอาตะกี้ใส่สักก่อนฝาเบิ่งก่อน
ของเจ้ามีน้ำไว้เนาะ
นี่ยังมาตัวให้
ว่าลงจังแรงมัน
อีกอาทิตย์นึง
แรงไปเรื่อย
บ่พออาทิตย์ดอกค่าซ่อม
จังใดก็ ก่อนแท็กสิตึงจังใดก็อย่าลืมใส่สกีนะครับ คันแท็กตึงแล้วใส่สกีบ่ได้นะครับ มันยัดเข้าบ่ได้ อันนี้ช่างมันเฮ็ดดูแล้วครับชำนาญการ ตอนสมัยขับรถเกี่ยวแท็กตก มื้อละรอบ <laughs> ไปเกี่ยวอยู่บน <laughs> แท็กตกมื้อละรอบครับ น้ามันให้น้อย หน้าให้น้อยมันได้เวียงดูครับ กลับรถดูกลับไปกลับมาแท็กตกครับ ประสบการณ์เพิ่นก็เลย ถือว่าชำนาญการแล้วครับเอาแท็กขึ้นนี่ หลับตาเฮ็ดก็ได้ คัน คันเพิ่นบ่คุยได้นี่คันเพิ่นคุยนี่ เฮ็ดมือเดียวเลยเพิ่นว่า
มื้อหนึ่งใกล้ใกล้ขีดบอกยา
<laughs> มือหนึ่งกาเก็บกอกยา
เพียงเขาที่ คันมีผู้หนึ่งงัดกันใส่ขึ้นมาให้ซอยให้เนาะ
งานใจดิงานไหน
เอาแล้วบัดนี้
งานมองไหนฮะ
เพิ่น เพิ่นมาซอยกินของหวานแล้วครับท่านผู้ชมมาซอยกินของหวานแล้วบัดนี้
งัดงัดมัน เรื่องเรื่องขึ้นเขาขึ้น มาเนาะ
ตอนนี้ละเออ งานขึ้นหรืองานลง
งานคือเพราะว่ามันดัน
เนาะ
อืม
<laughs> หลุด ว่าแต่จะฟาดกันทนล่ะ
นี่มันดูไม่ดีเลย
<laughs> มันสิหลุยใส่ผู้ขันน็อตแล้ว
คือชื่อเลือดวัน
มันหมื่นเนาะ อืม เนาะ
มันบีบเขาบ่มันบ่ตีมัน แน่นจริงๆมันบีบเขาต้องงัดเอาไล่ในงัด มันโค้งไป
อะไรโกง
อ่า
นี่เลย
อืม ลอกถึงงัดไตมัน อ่ะ
ไปอยู่ตัว
ไปดีครับเลื่อนดีอยู่
ลุยเด้อที่เลือดลุยนี่ไปใส่ไง
เคียงออกไป
มันจะได้
เคียงเสือไปเรื่อง
แจ้ง อีกบ่
ว่าแล้วเดี๋ยวมัน
เออเออ
หลายเกี่ยว
เพราะมันเคียงว่าทางบุญเดี๋ยวบุญ
อืม
แม่น
เสียเกี่ยวซ้ำกัน
เออเออเอาทำกันเพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้เขาเขาใส่ มัน มันใส่ละเอียด
แม่นไม่ใช่รอดกว่านั้นตกบ่
พอเคียงแล้วก็ใส่ตัว ล็อก ล็อกน็อตอันเคียงโซ่ครับมันเป็น หาเหลี่ยมนี่นะครับเพิ่นจำบ่ผิดว่ามันเป็นหาเหลี่ยม แล้วก็ใส่กิ๊บครับ ไปใส่ล่ะ
เขาไปใส่
นี่เลย
บ่นั่น
จุบตีนนั่นล่ะ
บอกคนนี้ว่าสั่ง
ตัวล็อกกันบ่
บ่ กุญแจ
กุญแจนี่ตัวนึง
แต่สิบ่หมุนอีกตัวนี้มันสิเที่ยง
สั่งกับหากุญแจอยู่
โอ้ยมันเที่ยง
เอาไปใส่อยู่ได้บอกไปใส่ขึ้นมา
บ่เห็น
โอ้ย
ลูกขึ้นมากันนะนางครับ
มันจะยิงปอบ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 อยู่
เป็นตัวจังได๋
บอกก่อนไปยิงมันหัน
โอ้นั่นตัวบอก นี่ตกลงในร่องนะ
เฮ้ย
หยอกแต่เจ้าของเลย กดลูกบอก นี่อยู่หลังนี่
ก็ได้เอาขึ้นมาไว้นี่
เสียงเจ้าของอีกแล้ว ซ่อมรถอยู่กลางไหนาคือกันครับ ประแจเสีย มือละอันสองอัน แม่นแท้เบอร์สิบเจ็ดเสียดูก็มู อันได้ได้ใส่ดูก็มูเสียก็เบอร์สิบสี่
ได้อีก
ซื้อไม่เรื่อยครับ ส่วนสิแล้ว ส่วนสิแล้วฤดูกาลฤดูหนึ่งนี่
ตั้งใส่ในเป็นหยัง
ประแจเสียหลายตัวครับ
บ่เห็นเดี๋ยว
อ๋อบัดรุ่นที่ได้นำกวนเด้อไปจอดอยู่หม้อง
ไม่เฮียเรื่อยเด้ บางทีค้อนตอกซิว
เป็นระยามไถนาปีรุ่นเหมือนสิเห็น
แต่รู้รู้มาหา ตัวล็อกบ่
คืออยู่
เล็กล็อกนะ
อืม ไปกันเลี้ยงไว้นำกันนี่
นี่อยู่นี่อยู่ในกระสอบอยู่ในกระสอบ
ค้อนต่อต่อเอา
โอ้มันบ่แม่นเด้อ
เดือดร้อนหาไม่ก็
เหล็กสอดแนงลงเลยไปเจ้าอยู่ติ
เดือดเดือดร้อนง่ายก็ได้
บ่เพิ่นสิเอาอันนั้นต่อเอาเอาดิเอาสิต่อ
ผมว่ามันอยู่สาย
นี่เหล็กอยู่ดากพอนี่เหล็กเหล็กอยู่
ต่อ
เออ
ดากเจ้านี่
จะตำมันนี่ก็
มันพอจูวิด
โอ้ยนี่เด้เออเอาตัวนั้นแหละ กุญแจว่ามันเอามาให้หมดอยู่ทาง
งัดงัดงัดอีกพองัดมันจังไงงัดให้แล้วเนี่ย
งัดจังไดเพิ่นบ่แม่นเพิ่นสิเอาพริกตัวเอาตัวนั้น
เออน้อยเดียวนั่นแหละงัดให้แล้วเนี่ย
เฮ็ดดินเพราะตัวนี้
น้อยเดียวนั่นแหละงัดให้แล้วเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนั่น เข้าเลย
มันบ่ได้เหลี่ยมมันครับ ขยับให้ได้เหลี่ยม
เป็นว่าเสียพิธีถือว่า
อืม
อืม
เสร็จ
ใส่กิบล็อกเสร็จ
เอาลงได้บ่
ไปซ่อมอีกแล้ว
ครับ
เอาไม้ออกเอาไม้ออกเอาลง
มันดี
เอวังก็มีด้วยประการราชนั้น
เฮ็ดให้ได้ของเสีย เล็กน้อยอุบลของของได้บ่
แล้วแล้วครับบานนี้ ถือว่าเป็นการเสร็จพิธี
พอพ่อแย่น่ะจักเฮ็ดได้หยังก็ได้เจ้าของ
โดดธรรมาสย่อยแล้วเสร็จแล้วครับบานนี้
เกิดได้นะ โอ้เกิดได้ว่า
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้
อ่าเราเราเฮ็ดตลกให้หมู่เบิ่งซื่อๆดอก
ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะครับผม
บ่มีแนวสิว่า
สวัสดีคร
เราก็ตลกจังัซี่ล่ะ
บ